เช่นเดียวกันกับตรงนี้นะฮะเราก็จะในลักษณะใส่เป็นลักษณะแบบนี้ครับนะแล้วก็ย้ำแบบนี้ นะเหมือนกันนะทำทุกส่วนในนี้เหมือนกันเลยทำไปแบบนี้นะครับเก็บรายละเอียดแบบนี้ใช้ดินสอยาวๆนะครับใช้ดินสอยาวๆนิดนึงนะถ้าดินสอหัวทู่ๆนะครับมันเก็บรายละเอียดมันไม่ค่อยชัด มันไม่ค่อยคมอ่ะ นะฮะมันก็จะไม่สวยนะตรงนี้เราก็จะเก็บแบบนี้กันนะฮะเก็บไปอย่างนี้นะครับ ริมฝั่งขวา น้ำหนักเบาหน่อย ริมฝั่งซ้าย น้ำหนักเข้มหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มนะครับมันค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับนะไม่ใช่ว่าแรงเงาปั๊บจะต้องสวยทันทีเราอาจจะต้องทำไมฮะค่อยๆเก็บรายละเอียด ให้มันทุกส่วนไปก่อนนะครับอย่าใจร้อนเนาะนะฮะแล้วก็มาเน้น บางส่วนเราเน้นเข้มตรงนี้นะหรือเราอาจจะเน้นเข้มตรงนี้นิดนึงนะ ซึ่งไม่ต้องไปเน้นเป็นแบบตัดขอบนะครับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเน้นอย่างนี้นิดนึงแล้วก็ไล่น้ำหนักออกมา เห็นไหมครับ ไล่ระยะออกมาอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับปั๊บไล่ระยะออกไป นี่ครับเห็นไหมครับแล้วเราก็ ใส่ หัวจุกกล้วยเนาะใส่หัวจุกกล้วยดำๆเนี่ยทุกอันเลยนะ อันที่อยู่ริมนี้อาจจะจางหน่อยนะครับเพราะว่ามันโดนแสงจ้าไปนิดนึงริมนี้อาจจะจ้าไปนิดนึงนะเราก็ใส่จางหน่อยครับใส่ทุกอันลงไปอ่ะใบนี้ก็เติมนิดนึง นะมันจะไม่ได้โดดงานเกินไปนัก เห็นไหมครับ เราก็เริ่มมาสังเกตนะครับว่าตรงไหนที่เราควรจะเก็บรายละเอียดนะฮะที่เราควรจะเก็บรายละเอียดมากขึ้นนะอาทิเช่นตรงนี้เราก็มาเก็บทีละหน่อย ตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้เราก็อาจจะมาเก็บรายละเอียดนิดนึงแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ไล่อะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ ก็จะเป็นในลักษณะของนะครับแสงเงา นะนักเรียนก็อาจจะมาย้ำตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ นะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้นให้เก็บรายละเอียดให้มากขึ้น นี่ครับได้ระยะนี้ครับเห็นไหมฮะ ทีนี้กล้วยบางใบยังไม่หมดนะครับกล้วยบางใบนะครับมันอาจจะมีริ้วรอยดำๆอะไรเงี้ยนะครับนะริ้วรอยเปิดริ้วรอยเลอะอะไรเงี้ยเราก็ดูของจริงเช่นมีริ้วรอยตรงนี้เราก็เอาใส่ริ้วรอยตรงนี้ดำนี้ดำนิดนึงนี้ดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราต้องดูของจริงเป็นหลักนะครับนักเรียนนะแล้วเราก็เก็บอย่างนี้นะครับวาดไป นะนี่ยังไม่เสร็จดีนะครับนะแต่ด้วยความที่เราต้องการแบบให้เร็วนิดนึงนะครับเราก็เก็บรายละเอียดไปนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ย้ำนิดนึงนะฮะอันนี้อาจจะมาย้ำตรงนี้นิดนึงเพื่อให้เกิดความคมชัด อย่างนี้ครับ หรือตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อให้เกิดความคมชัด จะย้ำไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเกิดความสว่างแล้วก็เกิดความใสของกล้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับเรามาเก็บในส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเงาตกทอด แสงส่องมาริมนี้นะครับเงาตกทอดย่อมเกิดขึ้นริมนี้ครับ นี่ครับนี่คือเงาตกทอดนะครับครูจะค่อยๆใส่เงาตกทอดริมนี้นะครับ ไม่ต้องไปเยอะมากนะครับเงาตกทอดบางคนทำเงาตกทอดโอ้โห เยอะมาก ไม่จำเป็นนะครับเงาตกทอดมาแค่นี้ก็พอนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ ย้ำไว้เลยนะครับว่าเงาตกทอดนั้นนะฮะเงาตกทอดกับตัววัตถุ ควรต้องแตกต่างกันนะครับถ้าเงาตกทอดกับวัตถุมันเท่ากันมันจะแยกไม่ออกว่าตัวนี้วัตถุตัวนี้คือเงาตกทอด นักเรียนทำแบบนี้เลยครับ นะถ้าวัตถุมันมีความอ่อนนะครับนักเรียนก็ใช้เงาตกทอดลักษณะนี้แล้วก็ใช้น้ำหนักแสงเงาออกมาอย่างนี้ครับนี่ฮะ น้ำหนักแสง ไล่ออกมาอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย แล้วค่อยๆให้ทำไมครับให้จางลงนะครับให้ค่อยๆมันจางลงอย่างนี้ครับนะเข้มลงแล้วก็ค่อยๆจางลงย้ำอย่างนี้นะ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ปั๊บ แล้วก็ค่อยๆให้มันจางลง นี่คือ ลักษณะของเงาตกทอด เห็นไหมครับมันก็จะมีความสวยงามนะฮะกล้วยแบบนี้ก็มีเงาตกทอดนะครับมีนะ ไล่มาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็ต้องมีเงาตกทอดนะครับแบบนี้บ้าง นะจำไว้ว่านะอย่าให้เงามันเท่ากัน ถ้าเท่ากันปั๊บมันจะแยกไม่ออกครับว่า นะ ตรงไหนคือนะครับ วัตถุตรงไหนคือเงาตกทอด เห็นไหมครับนักเรียนก็มาเพิ่มเติม นะฮะอย่างเงี้ยฮะเพิ่มเติมความเข้มทีละน้อย นะครับเห็นไหมเราก็เพิ่มงี้นะครับ ทีละน้อยละน้อยงี้ลงไปนะครับ ไล่ค่อยๆไล่ไปครูมักจะเน้นสีขาวปล่อยนะครับเพื่อให้มันเป็นในลักษณะที่เรียกกันว่า ความสว่างที่เกิดขึ้นนะครับครูจะลงลักษณะแบบนี้นี่นะฮะ ครับแล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนนะหันมาดูที่ว่าเอ๊ะตรงไหนนะครับที่เราควรจะเก็บเพิ่มเราก็มาเก็บเพิ่ม ลักษณะแบบนี้นะครับ นะแบบนี้ หรืออาจจะมีความสว่างหรือความ มืดหรือแสงเงาที่มันเกิดการกระทบลงมาบ้าง เราก็มาใส่ ลักษณะแบบนี้ครับนะครับแล้วก็เริ่มมาเก็บนี่นิดนึง ค่อยๆเก็บนี่นิดนึงเพื่อให้เกิดความสวยเพิ่มขึ้น นะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ ครูหวังอย่างยิ่งนะครับว่านักเรียนต้องพยายามนะ เพราะว่าวาดใหม่ๆก็อาจจะไม่สวยหรอกนะครับนะไม่มีใครทำอะไรปุ๊บปั๊บวันแรกสวยเป๊ะเลยนะมันอาจจะค่อยๆสวยไปทีละน้อยละน้อย นะก็พยายามสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับเห็นไหมครับเราจะไล่ระยะนี้นะครับไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ น้ำหนักเห็นไหมครับเงาบนตัววัตถุ เงา นะบนตัววัตถุเงาตกทอด เงาคาบเกี่ยว เงาคาบเกี่ยวหมายถึงว่าเงาของลูกเนี้ยมันมาบังอีกลูกหนึ่งไว้คือมันเกี่ยวเนื่องกันเราเรียกว่าเงาคาบเกี่ยวนะเงาตามความจริงกับเงาตามความรู้สึกด้วยนะนักเรียนครับเห็นไหมจุดหนึ่งนะเน้นเลยนะครับจุดที่นักเรียนวาดนะบางมุมเนี่ยอย่างเช่นเส้นเนี้ยนะเส้นอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะมาช่วยในลักษณะว่า ให้มันดูแบบ สะดุดตามากขึ้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ย้ำเนี้ยขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ไม่จำเป็นต้องตัดทั้งเส้นนะครับ เนี่ยย้ำลักษณะแบบเนี้ยนะครับมันก็ทำให้งานของนักเรียนดูสะดุดตาดูมีความแบบตื่นเต้นขึ้นมานิดนึงนะลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับเราก็อ่ะเนี่ยอย่างนี้ครับเราอาจจะใส่เนี้ยให้มันดูตื่นเต้นนิดนึงแล้วเราก็ไล่น้ำหนักต่อไป เห็นไหมครับนักเรียนฮะ นักเรียนก็จะมองเห็นว่าการวาดกล้วยของเราเนี่ยเริ่มเห็นเค้าโครงของความสวยงามแล้วเนาะนะครับนะตามตัวอย่างเลยนักเรียนครับครูให้ตัวอย่างของนักเรียนไว้แล้วในเอกสารประกอบ นะนักเรียนโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมของเราเนี่ยนะครูให้เอกสารไว้บ้างแล้วในส่วนหนึ่งนักเรียนก็ดูเอกสารนั้นประกอบไปด้วยเนาะ
ใช่ อยู่ใน Google Classroom เลยนะครับนักเรียน
แล้วก็ ค่อยๆดูเทคนิคการวาดภาพของครูเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับงานมันอาจจะต้องเติมไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่สำหรับวันนี้ครูจะให้ภาพและเทคนิคเอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับแล้วนักเรียนก็ฝึกมือกันไปเรื่อยๆหวังว่าในสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งเราไม่สามารถมาพบกันได้ นะฮะแต่เราก็สื่อสารกันด้วยการวาดภาพโดยผ่านการออนไลน์แบบนี้นะฮะก็คงจะทำได้นะฮะหวังว่านักเรียนคงจะทำงานส่งครูงานที่นี้ครูให้10นะ10คะแนนถ้าวาดสวยนะฮะครูก็จะ10บวก2บวก3นะฮะ แต่ถ้านักเรียนคนใดวาดมาเหมือนเดิมเลยมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือถ้านักเรียนวาดมา2หวี ครูก็บวกให้อีก5คะแนนนะครับ นะฮะ ขออภัยนะครับถ้าวาดมา2หวีครูบวกให้3นะครับไม่ใช่5นะครับคือครูพูดผิดไปนิดนึงนะพยายามนะครับวาดนะนี่คือการร่างภาพแบบวงกลม มีข้อสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโทรมาคุยกับครูได้หรือว่าเป็นการสอนตัวต่อตัว นะฮะในโทรศัพท์เราก็จะสอนให้เนาะนะตั้งใจทำงานนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ